สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม The Witcher 3 นะครับ New Game Plus ครับ กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยน เกราะและจำใจครับจำใจต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไม่ไหวครับ โดนมอนตี หมา ข้างทางตีก็เกือบครึ่งหลอดแล้วครับ ค่าป้องกันมันน้อยครับ ตอนนี้ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเกราะนะครับ มันเบาลงครับ เวทเบาลงแต่ว่าได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ยังดีครับ โดนหมาตีก็จะตายแล้วครับ ตอนนี้ เราก็เลยต้องมาใช้เกราะ ขั้นเริ่มต้นกันไปก่อน <laughs> อ้าว แล้ววันนี้นะครับ ผมก็จะมา ทัวร์ เก็บ พื้นที่นะครับ เพิ่ม ที่เรายังไม่ได้สำรวจนะครับ วันนี้เราจะ มาสำรวจกันนะครับ เพื่อเก็บเลเวลด้วย แล้วก็เก็บของด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เลเวล 75 นะครับ ใกล้แล้วครับ อีก 25 เลเวลก็จะครบ100แล้ว ตอนนี้เนื้อเรื่องผมก็ ไปไกลอยู่นะ ก็ใกล้ใกล้แล้วครับ ใกล้จบสำหรับเนื้อเรื่องหลักนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ไปครับ จะเก็บ quest ลอง quest อะไรให้มัน เรียบร้อยก่อน ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่า แกรอลกับเกาะสีเขียวของเขา ไปครับ ตรงนี้น่าจะเป็นฮาร์ปี้ โอ้ไม่ใช่ฮาร์ปี้ว่ะ เฮ้ยผมขอกินยาก่อน โอเค มา นี่น่าจะง่ายครับ เรา ใช้เวทรัวไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า เกาะมันระดับต่ำลงครับ มันได้แค่ป้องกันเพิ่มขึ้นครับ สอยมันลงมาครับ เผาดีที่สุดครับ เวทไฟ พ่อทุกสถาบัน ถ้าเผาติดนี่ก็คือง่ายครับ ยันบอสนะครับ บอสเผาติดก็ ล่วงเอาง่ายๆเลย easy easy นะครับ เรามาดูว่าเราจะได้อะไรจากตรงนี้ โบะโบะ ใช่ครับ ขยะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไป ตรงไหนต่อดี ตรงนี้หมดแล้วว่ะ เราไปเก็บโซนนี้ดีกว่าครับ เราจะเริ่มจากการ ว้ามาที่นี่ เรามาเก็บตรงนี้ โอเค โอเค ไปครับ ลุยต่อ ตอนนี้เวทเราเบามากนะครับ แล้วก็ปล่อยรัวไม่ได้ด้วย เจอเยอะๆเราก็จะลำบากอยู่นะครับ แต่เราจะใช้เวทนี้ครับ อย่างดีดีครับที่ stamina เรา regen ไวครับ เพราะว่านี่ครับ ไม่ได้ให้ดูยังไม่ให้ดู นี่ครับ เต็มแล้วครับ เรียบร้อย ไม่มีรูไหนเหลือแล้วครับ ยัดเต็ม แต่อันนี้ต้องจำเป็นนะครับ อันนี้จำเป็น ยังไงก็ต้องติดไว้ครับ ตอนนี้ability point เหลือครับ
Gotta blow this up if I want to get rid of the Endregas.
อ้าว ต้องหยอดนุกนี่มา หยอดนุกลงไปครับ โบ๊ะ ตุมโบ เก็บครับ เก็บแล้วไปครับ เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกมันจะมีใกล้ๆตรงนี้อีกที่หนึ่งหรือเปล่า นี่ไง โอเค เราไม่ต้องขึ้นมาครับ อ้าว
Gotta blow this up if I want to get rid of the Endregas.
ไม่มี ใครอยู่เลย ถ้างั้นก็ขอหยอดเลยแล้วกันครับ ตุ้ม เรียบร้อย ไอ หินที่เราได้มาเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ไม่ได้ใช้เลย ครับ เดี๋ยวเราไล่ไปเลยครับ ไม่ทำนะครับ อันนี้ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวผมมาเล่นนอกรอบ แล้วค่อยทำเอาครับ เราบู๊ดีกว่าครับ ตอนนี้ เอ้ย ติด วาร์ปขึ้นมาซะงั้น ไป ลุยครับ ลัดทุ่ง ค่อยว่ากันนะครับ มา มีตะโกนเรียกด้วย ฮัลโหล เจอ Bandit Camp ครับ ไม่มีใครอยู่เลยอะ อะไรวะ ร่างกายต้องการปะทะครับ เรียบร้อย หมด เห็นหนึ่งอัน ไป มีตรงไหนอีก ตรงนู้นครับ ไปเลยครับ
Giddy up.
ไปไป อ้าว ติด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 โอเค ลุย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  เอ๊ะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆตรงนี้นะ นี่ไง ตัวนี้มัน เรียบร้อยครับ โหซะน่ากลัวเลย ทีเดียวหาย มีอีกครับ มีอีก เราใช้แบบธรรมดาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเบิ้ลสองไม่ได้แล้วมันช้าครับ ขนาดว่า Regen Stamina ผม 60 นู่นนะครับ ต่อวิยังช้าเลยครับ
Come on, come closer.
แล้วผมก็ไม่รู้จะหาจากไหนมาให้มันเร็วกว่านี้แล้ว มันคงได้ตามนี้ครับ ทำไมอยู่ดีๆก็มืดลง หลุมครับหลุมหลุม
Nekkers surface here. Storm their way out.
หยอดครับ เฮ้ย สำรวจก่อนครับ มีอะไร อ๋อ รังผึ้ง เข้าไปใกล้ๆ ยืนใกล้ๆ นี่ ตายได้นะครับ รังผึ้งเนี่ย ไปครับ ลุยต่อเลย โอ้ย ช่วงนี้ชอบแถวนี้มอนชุกนะครับ เหมาะกับการเก็บเลเวลอย่างดี กระแทกไป ตัวที่ต้องการไม่ตายครับ ชอบจริงๆท่านี้มันสะดวกครับ ไม่ต้องเล็งแล้วมันโดนหมู่ เรียบร้อย โอ้ยกขาหลังเลยว่ะ เก็บครับ เก็บไว้เผื่อนะครับ เพราะว่ามัน ผมคิดว่ามันไม่น่าจะต้องได้ใช้แล้วนะ ไอสารกลายพันธุ์นะครับ แต่ก็เก็บไปงั้นนะครับ น้ำหนักมันไม่ขึ้นไม่เป็นไร เผื่อเราไม่รู้ครับ อาจจะได้ใช้ขึ้นมา อุ้ยเกือบตกไปตายแล้วไงล่ะ โมเดลฝอย กระโดดข้ามไป
Rotfiend nest needs to be destroyed.
หยอดก่อนเลยครับ ยังไม่เจอเจ้าของรัง หลบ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  ติดไฟนะ โอ้โห ติดไฟ ติดไฟ เนี่ยครับ มันช้า ก็ถือว่าเร็วนะครับ แต่ว่าท่านี้เร็วกว่า เฮ้ย ถังอีกแล้ว ถังแก๊สอีกแล้ว ใช้เวทไฟติดถังแก๊สผมตายหลายรอบแล้ว เข็ดครับ เข็ด ไม่ยอมตายง่ายครับไม่ยอม ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมไม่ยอม มีตรงนั้นอยู่ตัวหนึ่งครับ ฮัลโหล เรียบร้อยอุ้ยแตกใส่หน้าเห็นไหมขาดครึ่ง ไปครับ รวดเร็ว สนุกสุขแสนครับ เอ้ยขวาเนี่ยไอ้ซ้าย ไปครับ200กว่าเมตร ระหว่างทางเราอาจจะเจออีกนะครับ เจอแล้ว อุ้ยอุ้ยหลบ นี่ไงกระแทก กระแทก มาเลยครับ หลบก่อนครับทีนึง ร้อยไม่ต้องลุกครับถ้าโดนลงทีนึงแล้วไม่ต้องลุก รอนอนคุยกับรากมะม่วงได้เลยครับ คอสโบผมเปลี่ยนแล้วนะครับ รู้สึกเหมือนมันจะแรงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เวลาเจอมอนในน้ำนี่โอ้โหปวดหัวเลยครับ ปวดหัวเลย มาครับ เอ้ยไอตัวนี้มันปาน้ำมันใส่ ปาโคลนใส่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับนี่ไง เอา ดีเลยเหรอจ๊ะ ดีเลยเหรอจ๊ะ ไม่ได้ลุกครับ เก็บไว้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทำนอกรอบเอานะครับ อ๋อนี่ไง โอเค ไปครับ300ม้าดีกว่าครับ ผมไม่ค่อยชอบบรรยากาศฝนตกเท่าไหร่ครับ ขอเริ่มวันใหม่เลยครับ จะได้กินยาด้วย น้ำอะไรกระชอกวะ โอเค ไปไป เฮ้ยเจอว่ะ มอนชุกครับมอนชุกมอนชุกครับต้องลง ต้องลงเจอไม่ได้ต้องลง เอาตายหมดเลยทีเดียวครับ1 2 2ตัวครับ หายเลยนี่คือความสนุกของ สาย เวทนะครับ มันดูเหมือนมันจะไม่แรงครับแต่มันแรงครับเพราะมันโดนทีเดียวหายครับ มีโอกาสที่จะโดนทีเดียวตายนะครับ ถือว่าเยอะนะผมว่าผมใช้มาก็
Not so fast, Roach.
ติดง่ายครับ ทีเดียวตัวแตก คืออะไรอ่ะเฮ้ย เอ้ยอะไรวะน่ะ อยู่ๆก็มา ไม่ให้ขึ้นครับไม่ให้ขึ้นผมว่าเราจะไหวหรือเปล่าวะ อุ๊ยนั่นไงเผาอย่าให้ขึ้นอย่าให้ขึ้น จริงด้วยครับไม่ไหวครับ เอ้แต่ผมก็ว่าอาจจะไหวนะ แต่ต้อง ค่อยๆนวดครับ ต้องค่อยๆนวดครับ เอาเขาลงมาก่อนเอาน้องเขาลงมา แล้วเอาน้องเขามาเผาข้างล่างครับ เอาน้องเขามาเผาข้างล่าง เอาน้องเขาลงมาแล้วน้องมาเผา น้องอย่าเพิ่งขึ้น เนี่ย ขึ้นไปทำไมแล้ว เอาน้องเขาลงมาเผาข้างล่าง ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยว เผาครับ จะขึ้นใช่ไหมจะขึ้นใช่ไหม ล่วงลงมา เอาน้องเขาลงมาเผา เอาน้องเขาลงมาเผาสิ ใหญ่ขึ้นนะครับขึ้น เดี๋ยวมันบินขึ้นฟ้าแล้วเดี๋ยวมัน เพิ่มพลัง เราต้องเลี้ยงมันไว้ครับ เลี้ยงมันไว้บนดิน เอ้ยเอ้ยมึนมึนแกล่อมึน โอ้ย อย่าเพิ่งขึ้น นวดเรียบร้อยครับ ค่อยๆนวดครับ ไอ้มึงทำร้ายผู้หญิงเหรอวะเฮ้ย สมควรแล้วทางนั้นอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ เหมือนมันจะมีให้เราหาของครับ ไหนๆก็ ไหนๆเราก็หาซะหน่อย โอเคเรียบร้อยครับ นึกว่าจะอยู่ไกลกว่านี้นะครับ ติดติดติด เป้าหมายต่อไปครับ เป้าหมายต่อไปเราต้องข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นแล้วครับ เราต้องข้ามฝั่ง ไปครับ เอ๊ะเดี๋ยว มาร์กไว้ตรงนี้ครับ เรา วาร์ปไปดีกว่า จะสะดวกกว่าครับ ไปครับใกล้ถึงแล้วครับ เราต้องวิ่งนะครับ หมาน้อย โอ้ยโอ้ยนี่ถ้าไม่เปลี่ยนเกาะมานี่คือ2ทีนี่เจียนตายครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมต้องยอมเปลี่ยนนะครับ ทั้งที่เวทมันเบาลงครับ มีเยอะด้วยสิ เรียบร้อยเอ้ย เกือบ อีกนิดเดียวจะถึงตัว ไปครับ เฮ้ยตรงนี้ผมจำได้ว่ามันเป็นคล้ายๆนั่นนะ ไอตัวต้นไม้ครับเป็น ต้นไม้ครับตัวนี้ง่ายๆครับ เอาไฟไปคุยครับ ง่ายหรือเปล่าวะเนี่ย หายตัวไปแล้ว เหมือนไอตัวนี้จะอยู่ในไอ The Witcher 3 ซีรีส์เอ้ย The Witcher ซีรีส์นะครับ ซีซั่น2เอาครับง่ายได้ครับ รู้สึกเหมือนในซีรีส์เขาก็ แกรอก็ใช้ไฟเนี่ยครับปิดฉากเหมือนกัน ก็สมควรอยู่ครับ อยู่ไหนเอ่ย โอเคเจอเรียบร้อยครับ ไปต่อ ลุยกันต่อครับ อันไหนที่ยังไม่ขึ้นผมก็ไม่เข้าไปนะครับ อย่าพาสับสนครับ เฮ้ยแถวนี้มอนเยอะเว้ย หมา หมาป่า ทำเป็นเล่นนะครับเนี่ยหมาก็ให้ EXP เยอะนะครับ สังเกตดูที่หลอก EXP นะครับหลอก EXP แต่บางทีผมเห็นมันบางทีมันก็เด้งขึ้นนะครับบางทีก็ไม่ขึ้น กรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน ไปครับต่อครับไม่เป็นไรครับ วิ่งกันไป วิ่งไปตามทางครับ เราอาจจะเจออะไรเอ๊ะอะไร จุดมาร์กอ๋อ หวัดดีเพื่อน หวัดดี หวัดดี หวัดดีไอ้สองตัวนั้นต้องไฟครับ แล้วเราก็ต้องระวังไอ้ถังด้วยครับถ้าเป็นถังแดงนี่ บึ้มเดียวครับ บอกเลยโหลดเซฟใหม่ครับ เรียบร้อยเอ้ยมีอีกตัวหนึ่งว่ะ ยังไงไม่ยอมลงอะครับ ไม่ยอมลงอะครับเรียบร้อย มีโน้ตตรงนี้ครับ เก็บครับ อ่านซะหน่อย เก็บของครับ เฮ้ย เราต้องค้นตัวเอากุญแจนี่หว่า นี่ไงเจอแล้วครับ ออก มา
You even think to help elves in these times?
เดี๋ยวเราเข้าไปแทน
I'd be amiss not to reward you.
<laughs>
Find me in the camp.
ออกมาดิครับ โอ้โห
Forward.
ลีลานะครับ จริงๆ นี่คือถ้าเป็นความจริงนี่คือเขาเปิดให้นี่ผมเป็นผมวิ่งจ้อนเลย วิ่ง กระจุยอะครับ โอ้โห เดิน เหมือนไม่ดีใจที่ได้ออกมา ได้ยินเสียงหมาครับ ได้ยินเสียงหมา รู้สึกจะเยอะด้วย วิ่งเข้าไปเลยครับ ลากครับ แบบ ไนท์แร็กนาล็อก ลากมาครับ และรวมทีเดียวครับ โบลิ่งแบดไปทิ้ง แป๊บเดียวครับ ยกแก๊ง ไปครับ วิ่งต่อ เห็นไหมครับ ทำเป็นเล่นนะครับ วิ่งเก็บพวกนี้ก็เลเวลก็ขึ้นเหมือนกัน เยอะด้วย เจออีกแล้ว เอ้ย หวัดดีเพื่อน หวัดดีครับ เสกกระจงกระจุย แตกอีก แตกไหม ไอ้นั่นเราต้องใช้วิธี กันนะครับ ถ้าใช้ไฟอย่างนี้มันก็ไม่ติดนะครับ เพราะมันมีโล่อยู่ แต่ถ้าเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ติดนะครับ ต้องบล็อกมันทีนึง แล้วก็เผาครับ เรียบร้อย ติดไฟ แล้วก็นอนลงไป เรียบร้อย อ้าว ยังไม่ใช่กล่องนี้เหรอ ตรงไหนครับ กล่องนี้เหรอ โอเค เรามาดูครับว่าเราจะไปไหนได้อีกครับ โซนนี้นะครับ เรายังไปโซนนี้ได้นะครับ อีกสัก2ที่สวยๆครับ เดี๋ยวผมขอมาร์ค โอ้ ผมต้องวิ่งกลับไปครับ หรือว่าข้ามน้ำ ข้ามทะเล ข้ามน้ำดีกว่าครับ ว่ายน้ำกันหน่อยครับ มาครับ เรามาถึงแล้วครับ อีก50เมตรครับ เจออะไรนะครับ เจอโจรครับ หวัดดี หวัดดีไอ้นี่เซไอ้นี่เซไม่ยอมล่วง เผาครับ เซต้องเผาเซต้องเผา เอา เรียบร้อย ง่ายได้ครับ คือถ้าเราฝืนใช้เวทเดียว มันจะยากนะครับ แต่ถ้ารู้ว่าใช้เวทไหน กับตัวไหนมันจะ มีประโยชน์ครับ แล้วมันก็จะง่ายครับ ไปครับ เราไปต่อกันตรงนี้อีกสักที่ครับ ไป วิ่ง โอ้โห ม้าดีกว่าครับ มาครับ ถึงแล้ว เจอโจรอีกแล้วใช่ไหม ค่ายโจรอีกแล้วครับ ชอบเหลือเกิน อะไร อุ๊ย ไอหมอนี่ แตกครับ ตัวแตกกระจุยกระจาย เอ้ย ได้ยินเสียงผึ้งว่ะ ผึ้งแตกรังครับ เดี๋ยวแกเราจะตายเพราะผึ้งครับ เผาผึ้งก่อน เผาผึ้งก่อน โอ้โห ตายเอาง่ายๆนะครับ เจอผึ้ง เรียบร้อย อุ้ย ขาดครึ่งเลย ขอโทษ ได้อะไรครับ เดี๋ยวเราผมขอ เก็บ ซากพวกพี่เขาก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้ทำทุนนะครับ ในอนาคตครับ ครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเก็บ เนื้อเรื่องเพิ่มก่อนนะครับ แล้วก็ quest รองนะครับ เราจะได้ ผ่านไปเข้าสู่ DLC นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกับบอสไวๆหน่อยนะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ